สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่ 18 เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่คำ843 ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของปู่คำงวดที่ผ่านมาเนี่ย เขามาเป็น 6006 เป็นตัวตัดเลนค่ะพี่น้องคะ 6006 นะคะ แล้วก็เขามาเป็นวิ่งนะคะ เขาวิ่ง3นะคะ 3 มาเป็นหลักร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดก็เลยมาติดตามนะคะสำหรับแนวทางของปู่คำ843นะคะ พี่น้องคะได้มาแล้วค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดแน่พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะปู่
จะ เริ่มสามตัวเลยเด้อ
ค่ะ
548
548ค่ะ
648
648ค่ะ
บัดนี้ก็691
691ค่ะ
961
961ค่ะ
แล้วก็462
462ค่ะ
นี่เท่านั้นเลยบัด บัดนี้เอาเลขล่างไปเด้อ
ค่ะ
37
ล่าง 37ค่ะ
37 กับ83
83ค่ะ
แล้วก็61นั่นละ
61ค่ะ
เลขล่างให้เน้นที่3 37กับ83เลยสองตัว 61กัดไป
ค่ะ
เลขบนให้เน้นที่548 648นะ
548 648ค่ะ
วิ่ง 4กับ 6นี่6 กับ4เลย
วิ่ง 4 ค่ะ
วิ่ง4กับวิ่ง6กับ4
ค่ะ
วิ่ง6กับ4
ค่ะ
โอ้เก่งๆโอ้ยโอ้ยเสียดายเสียดาย
ปู่บ่ได้ฝันติคะวันนี้ท่านได้ฝันหยังติคะ
ฉันกระโดดไปที่ได้โดดไปเขากันมันรับเดินมันเซ็ตเลยว่างั้น
โอ้ยกระดอดมากมืดโพดเนาะกระดอดกำลังโหลดอีกคลิปนึงมันก็บ่ทันนะคะเว้อ
เอา เลขถูกไปเด้อ743ก็จะได้ว่าโอ้ย โอ
กระโดดมาคำโพด
้ โอ้โหจังค่าอย่างเนี้ยเนาะบัดนี้มันคิดว่า
ค่ายากค่ะแล้วก็โหลดคลิปของเขาเจ้าอยู่
โอ้ โอ้ยฉันได้ถือหมด ดังครบช่องเลยนะตรงนี้
ค่ะ
เออ เออนะ
ปูคะเดี๋ยว
นี่ตัวนั้น
ปูคะเดี๋ยวนะคะ ปูฝันไปคะเนี่ย
เอ้า ความฝันมันก็ฝันเกี่ยวตัวนี้แหละตัวเด่นนี่เลย
ตัวใดล่ะ ตัวใดคะ
ฝันว่าได้ปูได้ปลานี่แหละ
โอ้ฝันว่าได้ปูได้ปลาติคะปู
ฝันเกี่ยวกับปลานี่ละ
อืม
มัน บ่รอดตัวนี้แล้วละ
ปลามันสิมีตัวใดล่ะคะปู
มันก็ตัวนี่แหละกันเพราะ เตะ486กับ548 648เนี่ยสามตัวนี่แหละ
อืมค่ะ มันสิเกี่ยวกับแปดแล้ววะติ
เพราะว่า คันฝันว่าได้ปลายังไงเป็นตั้งแปดตัวนี้บ่เป็นตัวอื่นเลย
ค่ะ
นี่แปดหล่น
ค่ะ
แปดก็ แปดก็ใส่ตัวเด่นมัน6กับ4กับ7นั่นตัวเนาะ
ค่ะ
ได้แปดอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ เบิดแล้วติบัดนี้
เราเป็นวัดที่เด็กบอกว่าอยู่ฮะ
อ่ะ เดี๋ยวขน่อยว่าท่านได้ทวนอยู่เด้อค่ะนี่
โอ้วันชวนแล้ว
ว่าท่านได้ทวนแล้วค่ะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ค่ะวิ่ง6กับ4นะคะ จับคู่ค่ะมี548 648 691 961 462นะคะปู่คะ
เออ
บัดนี้ล่างมี37 83กับ61นะคะ
เออ
ปูเน้น548 648 37กับ 83นะคะ
เออ 37กับ83นี่พอๆกันละ
โอเค ค่ะปู
50 อ่ะ50พอๆกัน
ค่ะ
เสียงได้ฟังเสียงเหมือนเป็นหวัดเป็น ฟังเสียงรู้ว่าเป็นหวัดบ่
บ่ค่ะ <laughs> บ่รู้ค่ะค่ะ
เป็นหวัดเสียงไงกว่าเก่าเด้
เออค่ะปู เบิดแล้วนะปูบัดนี้
มีเขา มีเขาจะครูบาอาจารย์บ่ล่ะบ่หั่นน่ะ
โอ้ยหลายอยู่ดิค่ะปู10 กว่า
แม่นบ่
10กว่าอาจารย์
โอ้ โอ้ โอ้ดังครบเลยดังไอ้หมดช่องเลยเนาะ เอา ตัวนี้กับตัวนี้ละตัวฉันว่านี่ละ
ค่ะปู
สามคู่นี่ละ
ค่ะ
มันคงสิบ่เป็นลาวดอกว่าบัดนี้มันสิเป็นไทยล่ะเลขตัวนี้
ค่ะ
มาเล่าซะก็ยากอีกละ
ลาวก็ยังเอาแล้ว <laughs> เก่า
รับพร
ค่ะ
แต่สิ่งที่ควรทำคือความดี สิ่งที่ควรมีคือคุณธรรม สิ่งที่ควรจดจำคือผู้มีพระคุณ ใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ยังได้ประโยชน์ ขี้โมโหขี้โกรธจะได้ประโยชน์อะไรเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
ใจสุขใจ
ค่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขเทพรักษาเทวดาคุ้มครองเจริญเจริญ
ค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำ843นะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะรัฐบาลไทยนะคะวิ่ง4กับ6ค่ะพี่น้องคะวิ่ง4กับ6แนวทางมี548 648 691 961 462นะคะพี่น้องคะลางค่ะลาง3783แล้วก็61นะคะพี่น้องคะปู่คำเราเน้น548 648ลาง37กับ83นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ เอาสำหรับแนวทางของปู่คำนะคะ843นะคะพี่น้องคะเข่า ตัวตัดเลนนะคะ6006นะคะพี่น้องคะเข่าตัดเลน6006นะคะแล้ว เข่าวิ่ง3 3มาเป็นหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาวันนี้นะคะให้พ่อพี่น้อง แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่คำ843พี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไป พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่คำ843ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาทั้งเบิดทั้งมวลมานี่นะคะแนวทางของ ปู่คำ843ทั้งเบิดทั้งมวล มีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะของเซียนท่านใด พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องสำหรับแนวทางของปู่คำ843นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี